สวัสดีครับทุกคนผมแซมนะครับผม วันนี้แซมมีรถสวยๆมาแนะนำอีกสักหนึ่งคันนะครับ เป็นรถหายากมีแค่คันเดียวเท่านั้นนะครับในสต็อกแซมเป็น Toyota Revo Prerunner นะครับเป็นเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ 2.8G ขับ 4 นะครับเป็นตัว ร็อคโค่ นะครับนี่แซมแผ่นให้ดูด้าน กว้างๆครับเป็น ร็อคโค่ นะครับตัวนี้จะมีในส่วนของตัว sport bar หรือว่า roll bar เนี่ยมาจากโรงงานเลยเดี๋ยวแซมพาไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นตัว ร็อคโค่ เนี่ยจะได้ในส่วนของตัวนี้ครับมาจากโรงงานเลยตัวคิ้วล้อนะครับตัวคิ้วล้อตัวนี้นะครับสีออกสีดำด้านนะครับ ประมาณ3นิ้วนะครับตรงนี้3นิ้วความกว้าง3นิ้วนะครับ เป็น 4 wheel เกียร์ออโต้นะครับเครื่อง 2.8 177 แรงม้านะครับ ไฟหน้าเนี่ยจะได้ในส่วนของตัว daytime running light นะครับ แล้วก็ตัวโปรเจคเตอร์นะครับไฟตัดหมอกก็เป็น LED เดี๋ยวแซมเปิดให้อีกครั้งหนึ่งตอนท้ายคลิปนะครับผมมาดูด้านหน้าก่อนเลยก็เป็นเอกลักษณ์เหมือนเดิมครับ เป็นสีดำเงานะครับเอกลักษณ์ของทาง Toyota เลยหน้า Z Edition นะครับ ตัวนี้ เลขไมล์คันนี้ 120,000 ครับไมล์น้อยครับผม นี่ยางนะครับ ตัวนี้ยาง265ขอบ18นิ้วนะครับ เดิมๆจากโรงงานเลยแม็กลายเดิมๆจากโรงงานนะครับ นี่ครับตัว 2.8 แล้วก็จะมีกระจกตรงนี้ด้วย นะครับ เวลาเราถอยลงถอยหลังจะเห็นด้านท้ายนะครับผม ถ้าเป็นตัว ร็อคโค่ เนี่ยกระจกมองข้างรวมไปถึง มือจับหรือว่ามือเปิดเนี่ยจะได้ในส่วนของตัวดำเงาสีดำเงา เราได้ตัว Smart Keyless นะครับผมมาดูด้านในกันก่อน ภายในได้เบาะหนังนะครับสีดำ แต่ว่าเป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งผู้ขับขี่นะ ได้ตัว tweeter ด้วยนะครับตัวนี้ ถุงลมนิรภัยมีอยู่เดี๋ยวนะครับ มีอยู่4ลูกถุงลมมีอยู่4ลูกนะครับ มี คู่หน้ารวมไปถึง ด้านข้างเบาะนะครับ เป็นทั้งหมด4ลูกนะครับผม สำเนาเล่มนะครับปี 2018 2,800 ซีซี 177 แรงม้านะครับผมคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ 4 wheel นะครับ ลำดับที่1อาคเนแคปิตอลเหมือนเดิม นะครับเป็นเกียร์ออโต้ แผ่นภาพกว้างๆให้ดูนิดนึงนี่ นะครับหน้าจอนี้เป็นระบบสัมผัสนะครับมาพร้อมกล้องมองหลัง เดี๋ยวแซมเปิดให้ดูนะนี่แอร์ก็เป็นแบบแอร์ออโต้นะครับผม มา มาดูด้านข้างหลังกันบ้าง นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เบาะดำสีดำสนิทเบาะหนังดำ นะครับมีแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังด้วยนะครับนี่ นะครับผม แล้วก็ที่แซมบอกตัว sport bar นะครับก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่นะครับตัว sport bar หรือว่า roll bar นี่มาจากโรงงานเลยนะครับไม่มีการแกะของออกใดๆทั้งสิ้น นี่ครับตัว ร็อคโค่ นะครับ เดี๋ยวลองดูในส่วนของ ตัวแชสซีหน่อยนี่ครับ ไม่เป็นสนิมนะครับนี่ นะครับ ลองมุดดูใต้ท้องกันหน่อย นะครับนี่นะครับแชสซีไม่เป็นสนิมเลย นะครับสวยงามล้ออะไรอยู่ครบนะ มาดูอีกฝั่ง นะครับ นั่นเหมือนกันนะครับดูนงดูแหนบนะครับสวยงาม นะครับด้านท้ายก็จะมีในส่วนของตัว ตู้เก็บของ Carry Boy แซมก็ให้ทั้งหมดแบบนี้เลยนะ มา ดูด้านท้ายหน่อยท้ายเดิมหรือเปล่าดู นี่ครับเม็ดอาร์คอยู่คมๆกลมๆนะ ดูแต้มจากโรงงานยังมีอยู่ครับสีฟ้าๆรูนี้กลมๆนะครับแล้วก็นี่ 4R นะครับอีกฝั่งหนึ่ง ดูนี้ก่อนเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ สีฟ้าๆรูกลมๆคมๆเนี่ย 4R ครับท้ายเดิมครับคันนี้ รับรองท้ายเดิมๆสวยๆนะครับ ดูชัดซีครับ นี่ เลขชัดซียังคมชัดอยู่นะครับไม่เป็นสนิมเลยคันนี้ช่วงล่างเดิมๆสวยงามครับ นี่ครับที่แซมบอกเป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งผู้ขับขี่นะครับเบาะไฟฟ้าฝั่งผู้ขับขี่ 2.8G จะได้ตัว Push Start นะครับ พวงมาลัยก็เป็น Multi Function นะครับ ดูพวงมาลัยนะครับยังไม่มีรอยแตกของหนังเลยครับยังใช้ได้อีกนะครับผมยาวๆนะครับ เลขไมล์คันนี้ 120,822 นะครับ มาเดี๋ยวแซมลองสตาร์ทไปพร้อมๆกันเลย มา นี่นะครับ นี่ จะมีกล้องที่กระจกมองหลังให้ด้วยนะครับ กล้องหน้า นะครับ แต่กล้องหลังจะอยู่ด้านนี้มาเดี๋ยวแซมถอยให้ดู นี่ครับคือกล้องหลัง นะครับ แอร์นี่เป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบแอร์อัตโนมัตินะครับปรับองศาตามอุณหภูมิภายนอกนะครับ นี่ เกียร์ออโต้ครับผม นี่ นะครับ แล้วก็ปุ่มตัวปรับ 4 wheel จะอยู่ด้านนี้นะครับนี่ ครับขับ2 4ขับ2 4 high ขับ4 4 low นะครับ นี่ ครบสวยงามเลย กุญแจครบๆครับ2ชุด ครบคันนะครับ แซมลองเปิดไฟหน้าให้ลูกค้าดู ไปดูห้องเครื่องพร้อมๆกันเลยมาครับผม นี่ครับ ไฟหน้านี่ครับที่แซมบอกตัว ไฟส่องสว่างตอนกลางวัน Daytime Running Light นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟเลี้ยว แล้วก็ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกก็เป็น LED ทั้งหมด แซมลองดับ ไฟหน้าให้ดู นะครับ สวยงามครับคันนี้ปี 18 ครับ เลขไมล์ 120,000 นะครับ เกียร์ออโต้ยกสูง 2.8G นะครับแซมเปิดราคา 769,000 บาทนะครับ ราคา 769,000 บาทนะครับ มาลองดูห้องเครื่องกันหน่อย นี่ห้องเครื่อง นะครับ ดูในส่วนของตัวแผ่นเพจนะครับ ก็ยังอยู่ น็อตฝากระโปรงไม่ขยับนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง เหมือนกันเลยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวคาน นะครับ ยังคานเดิมๆอยู่ลูกกลมๆนะครับ หม้อน้ำ มีสติกเกอร์โตโยต้าอยู่นะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมนะครับสำหรับคันนี้ นะครับ ราคา 769,000 บาท 769,000 บาท เงินสดก็ราคานี้เลยนะครับผมไม่มีเก็บแวตใดๆเพิ่มเติมนะ สวยงามครับ คันนี้แซมแนะนำเลยนะครับ คันนี้ ร็อคโค่ 2.8G ปี 18 เลขไมล์ 12,000 120,000นะครับ ปี 18 นะครับผม 769,000 บาทนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ มีไฟแนนซ์รองรับนะครับผม แต่ถ้าจัดไฟแนนซ์มี VAT 7% นะครับผม ซื้อสดไม่มี VAT นะ ขออนุญาตฝากเบอร์โทรครับ 0863543692 ครับผม 0863543692 นะครับผม ฝากคันนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ ใครหาคันนี้อยู่จัดได้เลย